สวัสดีจ้าอนงแฟมิลี่ลงมือเฮ็ดมาอีกแล้วจ้า มื้อนี้มายำตีนไก่ใส่ปลาหมึกใส่วุ้นเส้นจ้าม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 ากินนำกันรอบดึกจ้า มา นี่จ้า ยำเรียบร้อยแล้วจ้า มาเบิ่งนำกันจ้า ยำตีนไก่จ้า ตีนไก่ใส่ปลาหมึกจ้า มากินนำกันเด้อจ้า รอบดึก อย่าเพิ่งนอนเด้อทางเมืองไทยก็ได้มาเบิ่งอัน ตำตีนกันเนี่ย ยำตีน ใส่ปลาหมึกจ้าแซ่บๆนำกันมาเด้อ พวกเจ้าว่าซีนเป็นตาแซ่บแต่คนเบิ่งกัน มันก็โอเคอยู่ได้ <laughs> อ้าวเรียบร้อย ยำตีนไก่ ใส่ปลาหมึกใส่วุ้นเส้นจ้ะ อืมครับ อืม อันนี้ผักขึ้นฉ่ายค่ะ อืมครับ มาเยอะมากินนำกันพี่น้องทางเมืองไทย ครับแซ่บอืม อืม วุ้นเส้นข่อยมัน เส้นน้อย ไปหาซื้อเส้นยาวๆมันแบบนี้นะ มันก็เส้นน้อยแบบ อืมแล้ว ผักกับก่อน บริการใส่ในผักกับใส่ อืมอืม อืม ยำตีนไก่ ใส่ปลาหมึก มาจริงครับ อืม อมตีน แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บ มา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  มาเด้อมาเด้อมากินนำกัน เพื่อนเพื่อนทางเมืองไทย พี่น้องทางเมืองไทยทางนอร์เวย์ อืม อืมครับ อมตีน มาแห่นตีนำกัน จักทุ่มอืมสี่ทุ่ม สี่ทุ่มนอร์เวย์ มาเด้อมาแห่นกิน ยำกิน ผักขึ้นช่าย ต้นบักงาน อันนี้กะหล่ำ อืม ขอโทษขออภัยเด้อใช้มือถือ มันสั่งแจ๊บใช้มือ ตีน แห่งตีน ครับ สิยำตีนล้วนๆก็บ่มีมันมีแต่ตีนแนวนี้จ้ะ แห่งตีนมีอารมณ์ อารมณ์สุนทรี อืมครับ อืม อืม อืมฮ้อนฮ้อนฮ้อน ฮ้อนฮ้อนแน่ อมตีนต่อ อืมค่ะ เส้นมันก็น้อยน้อยซื้อเส้นอันแบบที่เขาตัดนะเป็นท่อนๆนะ มันก็เลยกินยากอืม อืม เส้นมันสั้นมันเลยกินยาก อืมตื่น ตื่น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  อันนี้นะมันเป็นน้ำ แอปเปิ้ลแครอท น้ำส้มองุ่น ผลไม้สี่อย่าง มาปั่นผสมกัน แซ่บ อมตีนต่อ <laughs> แซ่บแซ่บยำตีนไก่ค่ะ เผ็ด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  ต้องเผ็ดต้องแซ่บ ต้องโอ่งนอร์เวย์ ครับ เผ็ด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  ทั้งเผ็ดทั้งกินทั้งแซ่บพี่น้องเอ้ย เบิดเวลาแล้วบัดเนียน นั่นกันพอแล้วบัดขอโทษขออภัยกินบ่เบิดมื้อนี้ มันเผ็ดแห้ง มื้อหน้าสิบ่ตำเผ็ดสิตำแบบ พริกสองเม็ดกับพ่อบัดนี้ มันกินเผ็ดหลายมันกินบ่เบิด จบคลิปเพียงเท่านี้แหละจ้ะพี่น้องทางเมืองไทยเอ้ยมากินให้เบิ่ง ขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามารับชมอนงนาถแฟมิลี่ครูคม ขอบคุณหลายๆขอบพระคุณหลายๆสาธุ